พูลปัูดอะไีไมหลูกพยุพูดยังไมางานฝึกน้องมิงลี่ลูกจะพายุใส่รลูกในนี้น่าสงสารใจกสาวพี่สาวจบแล้วน้องสาวก็เป็นรอด้นนี้ให้ึอเรน้าลูก่าจะไม่ได้หรอ เ,เกิดเป็นยศเส้นบังหวั่นโดนผู้ใดดอกปีมาปีหนึ่งเนี่ยยกมือซาบลาดยัยแม่เนี่ยปีไหนนี่ยปีหนึ่งปหาว่าปีหนึ่งผู้ใดยกมือย่างไปเบิงเลยค่ะปัญหาว่เห็นปีหนึ่งยกมือซาบลาดยัยเนี่ย มาเ่เปนรดินะพผู้ปกครองไปดูเด็ก ไออยู่ไหนมาถ่ายภาพอดาุธคสาว้อยือไส้หลาเข้าไปเลยครับมองหาปีสยกมือปีสานะครับให้เวลาสองนาทีนะครับในการถ่ายภาพหลังจากนี้นะครับ ให้ผู้กคองยืนอยู่ข้างๆนะครับดูนะครับลูกของโบต้าเรารอดไปแล้วน่ารอดไปแล้วไม่ไปอะไรบ้างสามารถยืนดูได้โหมดเรียกคุณแม่คุณพี่ได้นะครับปีหนึงคนยื้อมือหัวนี่ค่ะยืมแถวนี้ปีหนึงคนสียกมือแถวแรงอย่ห่าอยงนี้นี่เข้าเข้าไปยืนรอเลยครับถ่ายภาพเสร็จนะครับคอยดูนะครับ สวัสด en, ีํำความารกของทหารนะครับจะบแตกต่างออกไปนะครับบรรยากาศแบบว่าผู้ปกครองไปหาได้แต่เราหาไม่เจอเจอพี่หมิงไหมเอาสุภกร์พี่เลืองอยู่ไหนโบกมือไปดูทางนี้เลยนี่นะรออยู่นี่นรอไปไหนพี่หมิงน่าจะไปตัดไหนวิ่งวิ่งมารับยายเร็วๆสกรบกล์พี่เลืองอยู่ตรงไหน นู่นนูรับอยู่ถือปืนอยู่ถือปืนไปดูทางกองพัญ้งหารไม่เห็นดูนะครับท่าแรกนะครับท่าจัดแถวนะครับปกตินอกการจัดแถวนะครับมันจะแตกต่างทำไมไม่มีในสนัมนะครับ